สวัสดีค่ะ สวัสดีช่องเมนูแมวนะคะ วันนี้เนาะ วันนี้เราไม่ได้ชม ทำบอนสีเนาะ เมื่อวานเราเปลี่ยนกระถางเนาะ วันนี้เราจะมาทำกับข้าวนะคะ เมนูกินกัน วันนี้เรามีเมนูนะคะ ผัดเผ็ดไก่ใส่หน่อไม้ดองจ้า หน่อไม้ดองเนาะ เราไปตลาดนัดเมื่อวานตอนเย็นเนาะ ที่เราอยากกินสุกี้ร้อนๆ ก็เราก็ได้ไก่มานะคะ เราใช้น่องเนาะ สับละล้างทำความสะอาด แล้วก็ได้หน่อไม้คุณยายมาเนาะ ซื้อมา1ถุง ก็ต้มแล้วเนาะ เราต้มน้ำ ให้แบบ ล้าง เพราะมันเป็นหน่อไม้ดองเนาะ ต้มน้ำไป2รอบ ก็จะมีใช้พริกแกงเนาะ ผัดเผ็ด แล้วก็มี ก็คือใบกะเพราค่ะ ใบยี่หร่าขาดไม่ได้เลย <laughs> ชอบ ข้างบ้านเองเด็ดมาแล้ว ข้างสวนบอนเนาะ มีกระชาย มีใบมะกรูดฉีก พริกขี้หนูหั่นเนาะ ซอย แล้วก็พริกไทยอ่อนด้วย พอดีเรามีอยู่ในตู้เย็น กินนะคะ เครื่องปรุงเราก็คือ มีผงปรุงรส น้ำตาลทราย น้ำมันเนาะ ซีอิ๊วขาว น้ำปลา แล้วก็ใช้น้ำเปล่า โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มผัดไก่กันเลยนะจ๊ะ แล้วก็เปิดไฟอ่อนๆก่อนเนาะ เราก็จะผัดพริกแกงก่อน โอเค เดี๋ยวรอใส่ น้ำร้อนก่อน รอใส่น้ำมัน ให้กระทะเขาร้อนก่อนนะ วันนี้ครึ้มๆมาอีกแล้วนะคะ วันนี้ แต่ยังไม่ตก แต่ครึ้ม อันนี้บอนเราก็ที่ทำไว้ก็เลยอากาศไม่ร้อนนะโชคดีไป อันนี้กระทะเราก็ ใส่น้ำมันเนาะเราจะผัดพริกแกงก่อน ใส่พริกแกงเลยค่ะ ไก่เราเยอะเนาะ ใส่ไปเลย2ช้อนโต๊ะ ผัดตอนไฟอ่อนๆเนี่ยนะคะ เราจะผัดทำแบบนะคลุกคลิก เครื่องแกงเราเริ่มนะหอม แล้วก็ใส่ไก่ลงไปผัดได้เลยค่ะ ที่เราหั่นแล้วเรียบร้อยนะ ใส่เลย คนให้ทั่ว ให้เครื่องแกงเขาโดนไก่ให้ทั่วเนาะ นี่ค่ะ หอมมากเลยค่ะ ก็ลงไปค่ะ น่ากินน่ากินยังไม่ทันเสร็จหอมมาก ชิมเครื่องแกง เครื่องแกงเค็มมากเลย แต่ไม่ต้องใส่นี่ละ ไม่ต้องใส่ น้ำมัน เยอะ เดี๋ยวเราให้ไก่สุกเนาะเพราะหน่อไม้เราต้มแล้ว นี่คือชิมแล้วนะคะเครื่องแกงเขา ใส่เกลือเยอะ เราก็เลยใช้แค่ซีอิ๊วขาวเนาะ นิดนึง นิดเดียวเลย พอเอาเดี๋ยวเราลองชิมตอนใส่หน่อไม้ไปเนาะ ใส่ความหอมเนาะน้ำปลาหน่อย ผงปรุงรส นิดนึง ค่ะผงปรุงรสไปหน่อยนึง นี่เราใส่หน่อไม้ได้เลยนะคะเพราะไก่เราเริ่มสุก หอมมากเลย ใส่หน่อไม้เลยค่ะที่เราต้มไปแล้วเนาะ เราต้องต้มก่อนนะคะถ้าเราซื้อมาเป็นน้ำตาล ไม่เป็นหน่อไม้ดองเนาะ ก็คือล้างทำความสะอาดแล้วก็มาต้มสักสองน้ำเขาหายเปรี้ยวแล้วก็ ลดความเค็มเปรี้ยว ก็คลุกเคล้าเลยเนาะ อันนี้แกฉีกเนาะบางทีก็ใช้หน่อไม้ที่เป็นชิ้นใหญ่เนาะหั่น นี่เราได้หน่อไม้นี้ เป็นซอยเล็กๆก็น่าทาน ชอบกินข้าวสวยร้อนๆคลุกแกงหน่อไม้ แล้วเราก็ปรุงน้ำตาลหน่อยนะคะ เพราะว่าพริกแกงเขาเค็ม แล้วก็เผ็ดเราก็ตัดน้ำตาลใส่ นี่เราก็ใส่น้ำสต๊อกเข้าไปหน่อยนะคะ คือน้ำเปล่าเรานี่แหละใส่ นิดนึง หอมมากเลย เคี่ยวให้หน่อไม้ ไก่เขาเข้ากับเครื่องปรุงนะ นี่เราทำเราก็คือทำเสร็จเราก็ใส่กล่องแช่ตู้เย็นไว้เนาะ เวลาเราจะทานเราก็อุ่นแป๊บนึง เพราะ หน่อไม้กี้เนี้ย20 บาทเอง ยายขายถุงละ20 3ถุง100เนาะ ช่วงนี้หน่อไม้เยอะ ตามเขาออกเยอะก็จะไปหามาดองต้ม ใบยะนางก็มีเยอะ ขอชิมนะคะ อร่อยค่ะแต่ขอเติมน้ำตาลเนาะ ใส่น้ำหน่อย เราจะเคี่ยวให้ไก่เขาสุกหน่อยนะคะ ค่ะหลังจากเคี่ยวไก่เนาะรอให้สุกเราก็ ใส่กระชายเลยค่ะที่เราหั่นเตรียมไว้เนาะ กระชายใบมะกรูดฉีกเนาะพริกไทยอ่อนพริกแดง เตรียมไว้แล้วก็ใส่ได้เลยแล้วกะเพราลง ก็คนสัก 2-3 ทีเนาะให้เขาสุกสลดหอม กินมากเลยเริ่มแห้งงวด นี้เราก็ฉีกใบยี่หร่าเนาะที่เราเก็บจากข้างบ้านใส่ได้เลย เพิ่มความเผ็ดร้อนให้ผัดเผ็ดไก่หน่อไม้เราแล้วก็โรยด้วย ใบกะเพราหอมๆปลูกเองข้างบ้าน มากเลยค่ะเมนูนี้ ค่ะเราก็ปิดไฟได้เลยนะคะ อันนี้ก็เป็นอันเสร็จค่ะผัดเผ็ด ไก่หน่อไม้ดองเราค่ะ แป๊บเดียวค่ะสูตรนี้ง่ายๆดูนะคะว่าน่าทานหรือเปล่า ค่ะแป๊บเดียวค่ะ น่าทานไหมคะ แซ่บมากค่ะเดี๋ยวรอดูนะคะ ค่ะเดี๋ยวมาดูหน้าตานะคะว่าน่าทานหรือเปล่า <laughs> น่าทานไหมคะผัดเผ็ดไก่หน่อไม้ดองเราเนาะ ใส่เครื่องสมุนไพรเยอะๆเลย อันนี้ก็ทำแป๊บเดียวเนาะ10 นาทีได้เตรียมของให้ ขอบคุณนะคะที่รับชมคลิปนี้นะคะ ลองชิมนะคะ หน่อไม้เราเนาะซื้อยายแก่ถุงละ20 3ถุง100อร่อยค่ะเดี๋ยวขอกินข้าวสวยร้อนๆเนาะคลุกข้าว ขอบคุณมากนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ ช่องเมนูแมวน้อยๆช่องนี้นะคะ อร่อยมากเลยค่ะ ลองทำทานนะคะ เก็บใส่กล่องไว้ได้นะคะแช่ตู้เย็นเนาะ เพราะเราทำทีเดียวเลย20 บาท ได้ดูดิได้เยอะมากเลย ค่ะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะขอไปทานข้าวก่อนนะจ๊ะ จุ๊บจุ๊บ